สวัสดีค่ะ ชื่อเกษรอมมินทรค่ะ เป็นเจ้าของร้านขายที่นอนบน Lazada ชื่อร้านเกษรเครื่องนอนค่ะ ขายพวกที่นอนผ้าห่ม หมอนหนุนหมอนข้าง พวกที่นอนยาง พี อี ที่นอนใยสังเคราะห์ทุกชนิดเลยค่ะ ก่อนที่จะขายบน Lazada พี่ก็ขายในตลาดมาก่อนนะคะ พอดีว่ามาเจอช่วงโรคระบาด พี่ก็เลยต้องหันหาทำออนไลน์เพิ่ม ในใจก็คิดอยู่แล้วค่ะว่าต้องเป็น Lazada ค่ะ ก็เลยลองสมัครดูค่ะ ครั้งแรกที่เริ่มสมัครนะคะ ลงรายละเอียดตามขั้นตอนที่บอกแป๊บเดียวก็มีออเดอร์เข้ามาเป็นออเดอร์แรก ถ่ายรูปสินค้าให้ชัดเจน ถ่ายจากสินค้าจริงให้ตรงปกค่ะ แล้วก็ใส่รายละเอียดลงไปให้ชัดเจน ทำวิดีโอรีวิวสินค้าเพิ่มเติมด้วย แล้วพี่ก็เข้าร่วมแคมเปญทุกๆแคมเปญของ Lazada ที่มีจัดขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วยเพิ่มยอดขายให้เราได้มากขึ้นค่ะ เราจะทำตามเงื่อนไขของโปรแกรมเลยค่ะ ทุกวันนะคะที่มีออเดอร์เข้ามาเราก็จะกดพร้อมจัดส่งใน Seller Center ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ไม่เกิน สี่โมงเย็นของวันถัดไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็แพ็คของแล้วก็รอขนส่งให้เข้ามารับที่บ้านตามเวลาที่นัดไว้ค่ะ โปรแกรมส่งเร็วพิเศษเขาถูกออกแบบมาให้ทางร้านส่งสินค้าให้ถึงลูกค้าภายใน สอง วันทำการค่ะ ทำให้ร้านค้าของเราส่งไวแน่นอน ส่งผลให้คะแนนร้านค้าเราดี ลูกค้าไว้ใจค่ะ ใช้ขนส่งของ Lazada Express ส่งไวมาก แล้วก็มีโทรถามทางเราก่อนจะเข้ารับสินค้าว่าพร้อมส่งหรือยัง ก็ช่วยให้เราวางแผนการทำงานได้ด้วยค่ะ ถ้ามีออเดอร์ส่งเร็วพิเศษเข้ามา เราก็จะใช้ตัวกรองส่งเร็วพิเศษในหน้าการจัดการคำสั่งซื้อใน Seller Center ค่ะ เพื่อที่จะจัดการกับออเดอร์ตรงนี้ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว หลังจากที่ขนส่งเข้ามารับสินค้าแล้ว ทางเราก็จะเข้ามาเช็คหลังบ้านว่าจำนวนพัสดุที่ส่งไปเป็นศูนย์หรือยัง เพื่อป้องกันออเดอร์ตกหล่นค่ะ โลโก้ส่งเร็วพิเศษค่ะ ช่วยดึงดูดให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อเร็วขึ้น เพราะว่าจะมีระบุวันที่ได้รับสินค้าอย่างชัดเจน ช่วยเพิ่มการมองเห็นร้านค้ามากขึ้นด้วย จากปกติมียอดเข้าชมวันละหลักสิบ ตอนนี้ก็มียอดเข้าชมวันละหลักพันค่ะ แล้วเราก็ได้รีวิวจากลูกค้าค่ะ ว่าส่งเร็วมาก ช่วยให้เราได้มีกำลังใจในการขายมากขึ้นค่ะ พอเราเข้าร่วมโปรแกรมส่งเร็วพิเศษ ทำให้เรามียอดขายเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่า หรือประมาณ สองถึงสาม แสนบาทต่อเดือนค่ะ คูปองกดติดตามร้านค้าค่ะ เพราะเราสามารถกำหนดยอดขั้นต่ำและก็ส่วนลดได้เอง ทำให้เราได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้น สร้างความน่าเชื่อถือให้กับร้าน อีกตัวที่ชอบใช้ก็คือโปรแกรมเงินคืนทุกวัน ทำให้ลูกค้าได้เงินคืนกลับไปช็อปต่ออีก แล้วก็กลับมาซื้อสินค้าร้านเราซ้ำอีกก็มีเยอะค่ะ Lazada ทำให้เรามีรายได้ทุกเดือน เลี้ยงดูตนเองแล้วก็ครอบครัว เราเจอวิกฤตก็ยังมี Lazada ที่ทำให้เรามีช่องทางทำมาหากินค่ะ ก่อนหน้านี้คิดว่าจะยากแต่พอไปศึกษาใน Lazada University ก็ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ อายุเท่าเราก็สามารถทำได้ ต้องบอกเลยจริงๆค่ะว่าที่เรามีทุกวันนี้ได้เพราะ Lazada ค่ะ